สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายใบงานสัปดาห์ที่หก การบ้านวันที่สองนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูใบงานวันนี้เลยค่ะ ใบงานที่สอง หน่วย โรงเรียนวิถีพุทธ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำที่สัมพันธ์กับภาพ และระบายสีให้สวยงามค่ะ อ่า ทางด้านขวามือจะเป็นตัวอย่างใบงานที่คุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู แบบฝึกหัดเล่มสีชมพูวันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัว งองูค่ะ พูดตามคุณครูค่ะ งองู เก่งมากค่ะ งองู เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไปต่ออีกหน้าเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดง คัดตัวพยัญชนะตัวกอไก่ วันนี้คุณครูให้นักเรียนคัดพยัญชนะตัวกอไก่ ตัวพอพาน พูดตามคุณครูค่ะลูก พอพาน เก่งมากเลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรออยู่ดูอยู่ว่านักเรียนทำสวยแค่ไหนนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้า แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้าคัดตัวเลขไทย อ่าวันนี้เราจะมาเขียนตามรอยปะและโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ เลขหนึ่งคู่กับกระเป๋าหนึ่งใบ เลขสองคู่กับหวีแปรงสองอัน เลขสามคู่กับ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะ หลอดยาสีฟันสามอัน ต่อไปเลขสี่ไทยค่ะ คู่กับอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คู่กับแปรงสีฟันสี่อัน ต่อไปเลขห้าไทยค่ะ อ่าคู่กับขวดน้ำหมึกห้าขวดด้านล่าง นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้คุณครูด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูดูด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ